การดำเนินกิจกรรม พัฒนาเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูปของชุมชน ภายใต้โครงการ สามจุดสองถึงหนึ่ง การยกระดับสินค้าเกษตร สู่เกษตรอุตสาหกรรม ประจำปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพ และเพิ่มขีดความสามารถในการผลิตและแปรรูปให้แก่โอท็อปหรือวิสาหกิจชุมชน ภาคอุตสาหกรรมเกษตร ด้วยเทคโนโลยีทุ่นแรงสำหรับเกษตรแปรรูปของชุมชน วิสาหกิจชุมชน นาแปลงใหญ่ข้าวขวัญเมืองเพน ตั้งอยู่เลขที่ สิบเจ็ด หมู่ที่ สิบแปด ตำบลสุมเส้า อำเภอเพน จังหวัดอุดรธานี โดยทางกลุ่มวิสาหกิจชุมชน มีการผลิตและจำหน่ายข้าวฮางโบราณ จากการวินิจฉัยพบว่าในการผลิตข้าวฮางโบราณ มีกระบวนการผลิตหลายขั้นตอน ตั้งแต่การคัดสรรข้าวระยะพับพึง การแช่น้ำ การนึ่ง การอบหรือการตากจนแห้ง โดยพลังงานแสงอาทิตย์และนำไปบรรจุ พบปัญหาว่าผลิตภัณฑ์มีกลิ่นเหม็นหืน ซึ่งมีสาเหตุมาจากการเกิดปฏิกิริยาทางเคมีของไขมันที่มีอยู่ในเมล็ดข้าว ในส่วนของเยื่อหุ้มเมล็ดและจมูกข้าว มีเอนไซม์ไลเพสที่ไปเร่งปฏิกิริยาการเกิดออกซิเดชันของไขมันได้ จึงทำให้เกิดการเสื่อมเสียในลักษณะที่เกิดกลิ่นหืน ทำให้ผลิตภัณฑ์มีอายุการเก็บรักษาสั้นลง และบางล็อตการผลิตอาจพบเชื้อราในผลิตภัณฑ์ โดยพบว่าในกระบวนการผลิตแต่ละขั้นตอน ยังไม่มีการควบคุมสภาวะการผลิตที่เหมาะสม ใช้เพียงความเคยชินจากภูมิปัญญาของชาวบ้านเท่านั้น และในการอบแห้งด้วยโดมพลังงานแสงอาทิตย์ยังพบอีกว่า ภายในโดมมีความชื้นเกิดขึ้นและมีอุณหภูมิไม่คงที่ ดังนั้นจึงควรปรับปรุงกระบวนการผลิตให้มีความเหมาะสม และนำเทคโนโลยีไปประยุกต์ในระบบการอบแห้งด้วยโดมพลังงานแสงอาทิตย์ให้มีประสิทธิภาพเพิ่มขึ้น เพื่อลดปัจจัยที่ก่อให้เกิดการเหม็นหืนของผลิตภัณฑ์ และช่วยเพิ่มกำลังการผลิตให้มากขึ้นด้วย ขอขอบคุณ ศูนย์ส่งเสริมอุตสาหกรรม ภาคที่สี่